สมปองนครไธสงเปิดใจครั้งใหญ่ ยอมรับยืมเงินทิดจอ สิบสาม ล้าน เหลือหนี้อีก แปดจุดแปด ล้าน ลั่นขอสู้สุดใจคืนครบภายในปีนี้ให้ได้ สมปองนครไธสงหรือที่คนไทยคุ้นชื่อกันมาตลอด ในฐานะอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังอย่างพระมหาสมปอง ได้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวตกเป็นข่าวเกี่ยวข้องกับการยืมเงินจำนวนมหาศาล จากบุคคลใกล้ชิดในวงการศาสนา เรื่องนี้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางและสร้างความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะหลายคนยังคงจดจำภาพลักษณ์ของเขาในวันที่เป็นพระนักเทศน์ชื่อดัง มีสไตล์การเทศน์ที่สนุกสนาน แฝงอารมณ์ขันและเต็มไปด้วยสีสันที่ไม่เหมือนใคร แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากตัดสินใจลาสิกขาออกจากผ้าเหลือง และหันมาใช้ชีวิตในเส้นทางฆราวาสเต็มตัว กระแสข่าวลือที่เกิดขึ้นเริ่มต้นจากการที่มีการพูดถึงอดีตพระชื่อดัง ที่ถูกกล่าวหาว่ายืมเงินก้อนใหญ่ไปกว่า สิบ ล้านบาท แต่ยังไม่คืนครบถ้วน ในตอนแรกไม่ได้มีการเอ่ยชื่อโดยตรง มีเพียงการใช้ตัวย่อว่าสอ ทำให้โลกโซเชียลต่างตีความกันไปต่างๆนานา